ท่านสาธารณสุขอำเภอโดยตรงนะครับแล้วก็ เป็นประธานด้วย นะครับควร
รวมของจังหวัดก็ยังไม่มี
นะครับนะซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
19นะครับยังไงก็ ช่วยกัน
ดิฉันในนามของคณะผู้จัดและผู้เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ยุงลายภัยร้ายไข้เลือดออกเนื่องในวันไข้เลือดออกอาเซียน 15 มิถุนายนของทุกปี ขอขอบพระคุณท่านนายแพทย์สมเจตฟุ้งพงศ์ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดครั้งนี้ 15 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันไข้เลือดออกอาเซียนโรคไข้เลือดออกถือเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญทั้งในประเทศไทยและในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้นเหมาะสำหรับการแพร่พันธุ์ยุงลายที่เป็นพาหะนำโรคดังนั้น 10 ประเทศสมาชิกกลุ่มอาเซียนคือไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ บรูไน เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา จึงมีมติให้วันที่ 15 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันไข้เลือดออกอาเซียนเพื่อร่วมกันรณรงค์ใส่ใจดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายและกำจัดลูกน้ำยุงลายในภาชนะทุกสัปดาห์ พื้นที่ที่พบอัตราป่วยสูงสุดคือกรุงเทพมหานครคิดเป็นร้อยละ20 งานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกจึงได้ดำเนินการร่วมมือทุกภาคประชาสัมพันธ์ภายใต้คำขวัญนวัตกรรมก้าวไกล ร่วมหยุดภัยไข้เลือดออกความตระหนักแก่ประชาชนในชุมชน 2. รถประชาสัมพันธ์ในบ้านวัดโรงเรียนชุมชนและสถานที่ราชการเช่นโรงพยาบาลพร้อมสุ่มสำรวจลูกน้ำ
รองนายกเทศบาลเมืองสิงห์บุรี ปลัดเทศบาลเมืองสิงห์บุรี รองปลัดเทศบาลเมืองสิงห์บุรี ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองสิงห์บุรี สาธารณสุขอำเภอเมืองสิงห์บุรี รองผู้อำนวยการด้านบริการปฐมภูมิ หัวหน้ากลุ่มงาน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสิงห์บุรี อสม คณะผู้จัดกิจกรรม และผู้ร่วมทุกท่าน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมรณรงค์ ยุงลายภัยร้ายไข้เลือดออก เนื่องในวันไข้เลือดออกอาเซียน ในครั้งนี้ โรคไข้เลือดออกเป็นโรคประจำถิ่นที่เกิดขึ้นทุกปี ในทุกพื้นที่ ซึ่งจะต้องมีการบริหารจัดการแหล่งเพาะพันธุ์โรค การจัดการสิ่งแวดล้อม และการสร้างความตระหนักด้านจิตสำนึกของประชาชน ในทุกระดับ ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการควบคุม ไม่ให้มีมุมอับทึบเป็นที่เกาะพักของยุง บริเวณบ้านพักต้องไม่รกรุงรังไม่เป็นแหล่งสะสมของยุงลาย
นะครับ1 2 3โอ้โหเอาตบมือนะครับแสดงความยินดี ยุงลายเรานะครับ